บทที่ เก้าร้อยสี่สิบสี่ ความสิ้นหวังของผู้ทำลายวิญญาณจักรพรรดิเทียนหยางและจักรพรรดิหยินชำเลืองมองกันและกันและความขมขื่นที่ไม่ได้ปิดบังปรากฏบนใบหน้าของผู้ปกครองทั้งสองในปัจจุบันของจักรวรรดิริเชน พวกเขาทุกคนได้รับประโยชน์จากจินเหนียวหลินและชูซูแต่ในการซักถามของจินเหนียวหลินพวกเขาละเมิดสัญญาเดิมของพวกเขาอย่างเปิดเผยและคัดค้านการเสร็จสิ้นการซักถามของเจ้าเมือง อย่างไรก็ตามจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์สนับสนุนจินเหนียวหลินตลอดทางเพื่อให้การซักถามของเขาเสร็จสิ้น เขาไม่เพียงแต่เปลี่ยนการซักถามของเจ้าเมืองเป็นการซักถามของจักรพรรดิอย่างลับๆแต่ยังให้พรจากจิ้งจอกสวรรค์ก่อนที่การซักถามจะเริ่มต้น เมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งที่เปิดเผยโดยจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ผลกระทบขององค์การล่มสลายของจักรพรรดิคิงคองอาจก่อให้เกิดปัญหามากขึ้นในอาณาจักรริเช่น และนี่ไม่ใช่สิ่งที่ลำบากที่สุดสำหรับจักรพรรดิสวรรค์ทั้งสองที่ลำบากกว่าคือหลังจากที่จินเหนียวหลินได้รับผลประโยชน์ดังกล่าวจากจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์เมื่อเขากลายเป็นราชาจริงๆเขาจะเสียเปรียบเป็นผีแทนกลายเป็นเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเทียนยูในทำนองเดียวกันถ้าบรรพบุรุษของต้นไม้ในอนาคตตื่นขึ้นมาเพราะจินเหนียวหลินและจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เขารู้ว่าภายใต้การนำของเขา สิ่งที่จักรพรรดิสวรรค์ทั้งหมดทำกับจินเหนียวหลินในตอนนี้บรรพบุรุษจะฉีดด้วยหรือไม่แหล่งชีวิตมากขึ้นในอาณาจักรเทียนยูเช่นเดียวกับจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ควบแน่นพลังแห่งโชคในราชสำนักบรรพบุรุษ ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีจักรพรรดิแห่งสวรรค์ทั้งสองมีความรู้สึกเหมือนถูกเข็มหมุดและเข็มโชคดีที่พวกเขาได้หลอมรวมหยินและหยางได้ในระดับหนึ่งแล้ว ไม่อาณาจักรริเช่นยังคงใช้ประโยชน์จากการล่มสลายของจักรพรรดิคริสตัลเพื่อสร้างจักรพรรดิใหม่โดยเร็วที่สุด คุณมีข้อโต้แย้งใดๆต่อการซักถามของจินเหนียวหลินหรือไม่ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ไม่ทราบว่าเมื่อเขามาถึงฝั่งเสี่ยวซาน และฉีดโชคและพลังงานเลือดเข้าไปในร่างกายของเสี่ยวซานเพียงพอเพื่อให้แน่ใจว่าเขาไม่มีปัญหา ต่อมาเขายกศีรษะของเขาและถามกลุ่มจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิริเช่นนำโดยจักรพรรดิเทียนหยาง การแสดงออกของจักรพรรดิหลายองค์ก็อัปลักษณ์ไปพร้อมๆกันกฎของสำนักบรรพบุรุษต้องไม่ถูกทำลาย สืบทอดมาหลายพันปีแล้วณเวลานี้แม้ไม่เต็มใจก็รับ โอ้ เสี่ยวเหมยทายซิว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ ถังซานเริ่มติดต่อกับเสี่ยวเหมยไม่ว่าวิธีการใดในการแยกการถ่ายทอดจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์บนดาวดวงนี้ก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่างเขาและดาวดวง ฉันได้ยินคุณปู่ของฉันพูดว่าขั้นตอนสุดท้ายขององค์การซักถามของจักรพรรดิคือการหาโอกาสในภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิไม่สิเสียงของคุณดูแปลกสำหรับฉันเล็กน้อย เสี่ยวเหมยสงสัย ไม่ต้องสงสัยเลยพลังสายเลือดจำเป็นมากแค่ไหนและฉันจะนำมันออกมาให้คุณภายในสองวัน ถังซานยิ้ม การสิ้นสุดการติดต่อกับสัมผัสศักดิ์สิทธิ์เงียบไปครู่หนึ่ง จากนั้นเสียงที่ดูถูกเหยียดหยามก็ดังขึ้น พี่ชายทำไมฉันถึงรู้สึกว่าคุณราคาถูกไปหน่อย อย่าให้เลือดของนกฟีนิกซ์อมตะหากเสือขาวต้องการปู่ของฉันจะให้มันแก่ฉันก่อนที่นกยูงฉันได้รับความช่วยเหลือจากบรรพบุรุษของฉันแล้ว เสี่ยวเหมยหยุดหยอกล้อถังซานเมื่อเขาได้ยินความเงียบ โอเครอฉันออกไปก่อน ถังซานพูด หยุดติดต่อกับเสี่ยวเหมยถังซานได้ตั้งเป้าไปที่เสาหลักจักรพรรดิสวรรค์บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์จักรพรรดิสวรรค์แล้ว ในตอนแรกก่อนที่เขาจะโตเขาเพิ่งมาถึงศาสตร์แห่งการไถ่ถอน ราชองค์การทั้งหลายก็อัปลักษณ์ไปพร้อมๆกันกฎของสำนักบรรพบุรุษต้องไม่ถูกทำลาย สืบทอดมาหลายพันปีแล้วณเวลานี้แม้ไม่เต็มใจก็รับได้เพียงข้อสองขั้นตอนการซักถามของผลลัพธ์ ถ้าคุณไม่หันหลังให้กับจักรวรรดิเทียนยูอย่างสมบูรณ์และต่อสู้เพื่อชีวิตและความตายของคุณ มันเป็นไปได้ที่จะย้อนกลับผลลัพธ์นี้ ไม่มีการคัดค้าน ในที่สุดจักรพรรดิเทียนหยางก็พูดประโยคนี้ บางทีการฟื้นตัวของต้นไม้บรรพบุรุษอาจหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ และเมื่อบุคคลนั้นตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ นั่นคือเมื่ออาณาจักรริเช่นถูกคว่ำโดยสิ้นเชิงในเวลานี้จิตใจของจักรพรรดิหลายคนกำลังคิดว่าจะรักษาความสัมพันธ์กับจินเหมียวหลินได้อย่างไร เอาละการซักถามของวันนี้มาถึงแล้วโดยปล่อยให้จินเหมียวหลินฝึกฝนในสภา และหลังจากที่เขาหายดีแล้วเขาก็จะรับบัพติศมา จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กล่าว และร่างของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหมดก็หายไป ทำไมคุณยังไม่อยากจากไป สำหรับความจริงที่ว่าห้าจักรพรรดิสวรรค์ไม่ได้จากไป จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ดูเหมือนจะคาดหวังมานานแล้ว นั่นคือจักรพรรดิแห่งเผ่าผีรายงานหน้าที่ของเขาและโดยธรรมชาติแล้วเขาต้องการให้เราปกป้องเขา ในเวลานี้จักรพรรดิแห่งท้องฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นคนแรกที่พูดและเขาเป็นคนสำคัญที่ต่ำที่สุดในกระบวนการทั้งหมดในตอนนี้ นั่นคือจักรพรรดิแห่งเผ่าผีรายงานหน้าที่ของเขาและโดยธรรมชาติแล้วเขาต้องการให้เราปกป้องเขา ในเวลานี้จักรพรรดิแห่งท้องฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นคนแรกที่พูดและเขาเป็นคนสำคัญที่ต่ำที่สุดในกระบวนการทั้งหมดในตอนนี้ ผู้พิทักษ์ หากคุณไม่รู้คุณคิดว่าคุณเป็นผู้นำในการต่อต้านการซักถามที่ประสบความสำเร็จของเขา ถ้าคุณกระจายออกไปคุณจะไม่กลัวที่จะถูกวิญญาณแห่งเมืองที่ไม่มีที่สิ้นสุดของคุณบอก ไร้ยางอายและไร้หนัง แล้วไงตราบใดที่คุณสามารถเห็นสถานการณ์ได้ชัดเจน ให้เข้าแถวก่อนถ้าคะแนนโหวตเดิม แปดถึงหก จะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ ใบหน้าที่หล่อเหลาของจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์ไม่มีที่สิ้นสุดหานและตบที่วิญญาณ ทำลายจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์ ฉันมีเหตุผลสำหรับเรื่องนั้น จักรพรรดิผู้ทำลายวิญญาณไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ ในบรรดาจักรพรรดิที่แปลกประหลาดของพวกเขา พวกเขามีวิธีการสื่อสารพิเศษของตัวเอง และพวกเขาคัดค้านการที่จินเหมียวหลินเสร็จสิ้นการซักถามของเจ้าเมือง เรื่องนี้ได้รับการเสนอโดยจักรพรรดิเทียนหยางในลักษณะนั้น แต่ทำไมจักรพรรดิผู้ทำลายวิญญาณจึงสาบานก่อนที่บรรพบุรุษของต้นไม้จะถูกตราหน้า หลังจากที่บรรพบุรุษของต้นไม้ครอบครอง จินเหมียวหลิน เช่นการเปิดเผยทำลายจิตวิญญาณยังคงดังก้องอยู่ในจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของจักรพรรดิที่ท้าทายจิตวิญญาณ รูปลักษณ์ปัจจุบันของเขาดูเหมือนจะไม่มีการถดถอยในความแข็งแกร่ง แต่สำหรับความมั่นคงของอาณาจักรริชเชนก็ถดถอยลง ต่อหน้าจินเหมียวหลินแม้ว่าเขาจะมีความกล้าถึงสิบครั้ง เขาก็ไม่กล้าที่จะพูดว่า ฉันยับยั้งกับจินเหมียวหลินเพราะกลัวว่าบรรพบุรุษของต้นไม้จะตื่นขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ในวันนี้หรือในอนาคตและจะไม่มีอีกต่อไปครอบครัวของวิญญาณต้นไม้ที่ฆ่าวิญญาณในโลกนี้ เหตุผลเหตุผลคุณมีเหตุผลเมื่อคิงคองกำลังมองหาบางสิ่งคุณไม่รู้ว่าจะดึงมันอย่างไรจักรพรรดิที่ไม่มีที่สิ้นสุด คราวนี้จักรพรรดิผู้ทำลายวิญญาณพูดไม่ออกเลย หากจักรพรรดิคิงคองไม่ล้มก็จะไม่มีอุบัติเหตุแม้แต่น้อยในการซักถามของจักรพรรดิของจินเหมียวหลินในวันนี้ บทที่ เก้าร้อยสี่สิบห้า ข่าวถูกเปิดเผย เมื่อเห็นจักรพรรดิสวรรค์ที่พุ่งทะยาน จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ก็แสดงรอยยิ้มเล็กน้อยบนใบหน้าของเขา เมื่อมองไปที่จินเหมียวหลินที่กำลังฟื้นตัวจากการฝึกฝน ดูเหมือนนะว่าเขาจะได้เห็นบรรพบุรุษของต้นไม้ในอนาคตตื่นขึ้น และโชคของทวีปนางฟ้าดีขึ้นอีกครั้งและการปรากฏตัวของความแข็งแกร่งขั้นสูงของเขาหากเป็นไปตามการคาดเดาของเขาจริงๆก็เป็นระดับที่แม้แต่อดีตจักรพรรดิมังกรคริสตัลก็ไม่เคยไปถึง มันจะใช้เวลานานกว่าที่เจ้าตัวเล็กนี้จะหายจากอาการบาดเจ็บในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย แล้วพวกคุณตามฉันมาที่ห้องโถงรัฐสภาเพื่อทำการซ่อมแซมกันไหม จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ยิ้มให้กับห้าจักรพรรดิสวรรค์ซึ่งเป็นบรรพบุรุษศาลห้องโถงรัฐสภาและห้องบรรยายสรุปอยู่ห่างออกไปเพียงสามร้อยเมตร ด้วยฐานการเพาะปลูกของจักรพรรดิเขาสามารถสัมผัสถึงสภาพของจินเหมียวหลินได้ตลอดเวลาในขณะที่พักผ่อนอยู่ที่นั่นและเขาถือได้ว่าเป็นการปกป้องกฎหมายสำหรับเขา ไปเถอะไม่อย่างนั้นเราก็แค่รออยู่ที่นี่ ออร่าเลือดในร่างกายของเราไม่ดีสำหรับเจ้าตัวเล็กคนนี้ ในเวลานี้จักรพรรดิเทียนหยางเข้าใจดีว่าภายใต้การดูแลของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เขาต้องการใช้กฎหมายปกป้องเขาเป็นไปไม่ได้ที่เขาและจินเหมียวหลินจะสื่อสารกันเป็นการส่วนตัว ไปเดินกันเถอะแม้ว่าผลงานวันนี้จะไม่เป็นที่น่าพอใจแต่ก็เป็นการแสดงที่ดีฉันหวังว่าเจ้าตัวเล็กคนนี้จะไม่ลืมว่ารากเหง้าของเขาคืออะไร หลังจากที่จักรพรรดิอู่ถงกล่าวอีกครั้งจักรพรรดิทั้งหกพวกเขาทั้งหมดหายตัวไปในแหล่งกำเนิดและปรากฏตัวขึ้นหอประชุมรัฐสภาอยู่ห่างจากห้องบรรยายสรุปสามร้อยเมตร แต่ในช่วงเวลาที่มีการแลกเปลี่ยนกันหลายครั้งมีวิญญาณและวิญญาณจำนวนมากที่กอบอลินเลี้ยงดูมาทีละคน ที่แกนกลางของห้องโถงซักถามเสี่ยวซานอดไม่ได้ที่จะหัวเราะในขณะที่ควบคุมเลือดในร่างกายของเขา เขาได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับจักรพรรดิหลิวลี่จริงๆหรือ ในฐานะที่เป็นอดีตราชาเทพหากฐานการฝึกฝนของเขาในปัจจุบันเป็นเพียงจุดสูงสุดของราชาปีศาจ จากนั้นเผชิญหน้ากับจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์เคลือบ โดยไม่ใช้ตรีศูลเทพจริงหรือดาบอาชูรา เขาไม่มีโอกาสเลยจริงๆ แต่ตอนนี้การฝึกฝนของเสี่ยวซานได้มาถึงระดับสูงสุดของราชาอสูรด้วยประสบการณ์การต่อสู้และการตัดสินที่ระดับราชาเทพถ้าเขาไม่สามารถแข่งขันกับจักรพรรดิธรรมดาในสถานการณ์เช่นนี้ได้เขาก็ไม่ควรเป็นราชาเทพสูงสุด ตราบใดที่มันแสร้งทำเป็นว่าถูกบดขยี้ไปจนหมดมันคือการสร้างความสับสนให้กับวิสัยทัศน์ของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์และจักรพรรดิองค์อื่นๆในสายตาของจักรพรรดิผู้ชมเสี่ยวซานถูกจักรพรรดิลิวลี่บดขยี้อย่างสมบูรณ์โดยไม่มีกำลังใดๆที่จะต่อสู้กลับแอละมันไม่ได้จนกว่าเขาจะควบแน่นตรีศูลสีน้ำเงินทองที่บรรพบุรุษของต้นไม้มอบให้สถานการณ์การต่อสู้ก็พลิกกลับทันที กล่าวอีกนัยหนึ่งในสายตาของจักรพรรดิเหตุผลที่ถังซานสามารถเอาชนะจักรพรรดิหลิวลี่ได้อย่างหวุดหวิดนั้นเป็นเพราะอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่บรรพบุรุษของต้นไม้มอบให้และมีโอกาสโชคดีเช่นกัน หากถูกแทนที่ด้วยจักรพรรดิองค์อื่นก็ไม่เหมือนกับจักรพรรดิลิวลี่ที่มีความปรารถนาแทบคลั่งที่จะศึกษาสิ่งประดิษฐ์แม้แต่ป่าจินเหมียวหลินสิบคนก็ไม่สามารถเป็นศัตรูของจักรพรรดิได้หากปราศจากพลังของบรรพบุรุษ และเกือบทุกคนถือว่าครึ่งหนึ่งของชัยชนะของเสี่ยวซานมาจากพรของจิ้งจอกสวรรค์ที่จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่มอบให้ล่วงหน้า มีเพียงถังซานเองที่รู้ว่าแม้ว่าเขาจะเลือกจักรพรรดิเทียนหยางเขาก็อาจไม่มีพลังที่จะต่อสู้ถ้าเขาอยากจะพูดจริงๆว่าในบรรดาจักรพรรดิที่ต่อต้านซึ่งเขากลัวมากกว่านั้นบุคคลนั้นควรเป็นโลกจักรพรรดิเทียนหยาง ตอนนี้จักรพรรดิทั้งหมดคิดว่าเสี่ยวซานกำลังฟื้นตัวจากการทำสมาธิแต่สถานการณ์ที่แท้จริงคือเสี่ยวซานกำลังรวบรวมแก่นแท้ของจิตสำนึกทางจิตวิญญาณภายในร่างกายของเขาและพลังงานเลือดของต้นไม้สีน้ำเงินทองนอกแกนเลือด การต่อสู้กับจักรพรรดิยังคงใช้พลังงานเป็นจำนวนมากหากมีการต่อสู้ครั้งใหญ่ในอนาคตหากพลังงานไม่เพียงพอและจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ตระหนักถึงสถานการณ์จริงในร่างกายของเขาจะส่งผลต่อเสี่ยวซานกล่าวอีกนัยหนึ่งฉันกระโดดลงไปในแม่น้ำเหลืองและไม่สามารถล้างมันได้ พี่ชายเป็นยังไงบ้างในขณะที่ถังซานยังคงรักษาพลังของเลือดในร่างกายของเขาไว้เสียงของเสี่ยวเหมยก็ดังขึ้นในใจของเขา เมื่อได้ยินเสียงกังวลของเสี่ยวเหมย ถังซานก็รู้สึกมีความสุขมาก มีปัญหาอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรระดับสองผ่านไปแล้วเกิดอะไรขึ้น หลังจากหลอมรวมจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองเสร็จแล้ว แม้แต่พลังของสภาสารบรรพบุรุษก็ไม่อาจส่งผลต่อการสื่อสารระหว่างอาวุธทั้งสองได้ เปล่าหรอกถามหน่อยเถอะปู่เพิ่งกลับมาฉันได้ยินเขาบอกว่าคุณดูสนใจเขาเป็นพิเศษ สิ่งที่ควรจะมาก็ยังอยู่ที่นี่เสี่ยวซานทำอะไรไม่ถูก ทำไมพี่ชายของคุณและฉันถึงมีพลังเลือดของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองและมีพลังชีวิตที่แข็งแกร่งมาก ดังนั้นฉันจึงสังเกตเห็นราชินีแดงแห่งเผ่ามดกลืนท้องฟ้า เดาสิว่าฉันเจออะไร ฮะ จริงเหรอ น้ำเสียงของเสี่ยวเหมยดูไร้ความปราณีเล็กน้อย บทที่เก้าร้อยสี่สิบหกพูดตามตรงเสี่ยวเหมยฉันไม่คิดว่าเธอหน้าตาดีเท่าคุณหรอก เสี่ยวซานตอบอย่างจริงใจ ฮิฮิมีใครเทียบได้กับอดีตมงกุฎคริสตัล ถ้าคุณพูดอย่างนั้นฉันจะเชื่อไหม เสี่ยวเหมยเยาะเย้ย อันที่จริงข้าไม่คิดว่าข้าจะสวยเท่าเจ้าคริสตัลของฝ่าบาท ถังซานกล่าวต่อ คุณเป็นคนประจบสอพลอเกินไปปู่ของฉันเคยแอบชอบคริสตัลคราวมาก่อน เสี่ยวเหมยพูดไม่ออก แต่ดูสิตอนนี้ไม่มีคริสตัลอยู่ในร่างกายของฉันแล้วหรือ คุณคิดว่าฉันยังคงภักดีต่อคุณอย่างไม่ลดละ ทันทีที่ถังซานพูดคำเหล่านี้เสี่ยวเหมยก็ตระหนักว่ามันเหมือนกับที่เขาพูด ลืมมันไปเถอะฉันไม่สนใจคุณแล้วทำการซักถามอย่างดีและเมื่อคุณออกไปข้างนอกอย่าลืมสิ่งสำคัญ เสี่ยวเหมยเตือน ไม่ต้องกังวลแม้ว่าฉันจะไม่ยอมรับพิธีล้างบาปของบรรพบุรุษ ฉันจะไม่พลาดการแข่งขันที่รอคุณอยู่ ถังซานยิ้ม เสี่ยวเหมยคุณแค่ต้องการแต่งงานกับฉันไหม ฉันจะแต่งงานกับคุณ เสี่ยวเหมยริเริ่มที่จะตัดการติดต่อ เมื่อได้ประสบกับสองส่วนแรกขอองค์การซักถามของจักรพรรดิและตอนนี้สามารถทะเลาะกับเสี่ยวเหมยได้เสี่ยวซานรู้สึกมีความสุขอย่างยิ่ง แต่ความสุขคือความสุขการซักถามยังไม่จบเขาต้องรีบเร่งเสริมสีน้ำเงินของเขา สายเลือดทองคำเข้มข้นในร่างกายผีรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป หนึ่งสัปดาห์ต่อมาจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์รู้สึกได้ และเมื่อเขานำจักรพรรดิสวรรค์ทั้งห้าไปที่ห้องซักถามอีกครั้งเสี่ยวซานก็ดูเหมือนเดิมเมื่อตอนที่เขาก้าวเข้าสู่สภาบรรพบุรุษครั้งแรก แม้กระทั่งจากลมหายใจความรู้สึกข้างต้นเข้มข้นกว่าเมื่อก่อนเห็นได้ชัดว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงขององค์การต่อสู้ที่รุนแรงต่อเนื่องกับเขาเจ็ดครั้ง อย่างไรก็ตามเมื่อจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์มองไปที่ถังซาน เขาก็ขมวดคิ้วไม่ได้ภายใต้การสังเกตของดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ เขาก็ตระหนักว่าพลังโชคของถังซานนั้นอ่อนแอกว่าเมื่อก่อน แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่สามารถซ่อนความจริงที่ว่าเสี่ยวซานได้เสร็จสิ้นการซักถามของจักรพรรดิสองส่วนแรกแล้ว เกือบฟื้นแล้วเหรอจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ถามเสี่ยวซานเขาสามารถฟื้นตัวได้ภายในหนึ่งสัปดาห์หลังจากถูกโจมตีโดยจักรพรรดิวิญญาณแห่งสวรรค์ด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขาความเร็วแบบนี้เห็นได้ชัดว่าเพียงพอที่จะทำให้จักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ภาคภูมิใจ เกือบแล้วความสามารถในการฟื้นฟูของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองของเรานั้นแข็งแกร่งมากเสี่ยวซานตอบ ดีมากต่อไปเป็นส่วนสุดท้ายขององค์การซักถามจักรพรรดิของคุณเมื่อจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าวเช่นนี้สีหน้าของเขาก็ดูสง่างามขึ้นเล็กน้อย เดิมทีหากคุณไม่พบคะแนนเท่ากันในขั้นตอนสุดท้ายนี้ฉันจะให้บัพติศมาคุณโดยตรงในราชสำนักด้วยเนื้อหาขององค์การซักถามของเจ้าเมืองชำระล้างสิ่งสกปรกในร่างกายของคุณและทำให้การเพาะปลูกของคุณละเอียดยิ่งขึ้นซึ่งอยู่ไกลจากจักรพรรดิระดับใกล้กว่า แต่เพราะว่าการซักถามของเจ้าได้ยกระดับไปถึงระดับการซักถามของจักรพรรดิแล้วข้าไม่สามารถให้น้ำเจ้าได้อีกในขั้นตอนสุดท้ายนี้ตามกฎของศาลบรรพบุรุษ ขั้นตอนสุดท้ายขององค์การซักถามของจักรพรรดิคือปิดภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิคุณมีเวลาสามวันในการค้นหาโอกาสของคุณในเสาหลักของจักรพรรดิ เมื่อจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าวเช่นนี้เสี่ยวซานก็ดูมึนงงบนพื้นผิวแต่ลึกๆแล้วเขากลัวจนไม่สามารถเพิ่มได้แม้แต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจว่าผลของพรของจิ้งจอกสวรรค์อาจจะไม่ดีเกินไปบ้าง ขั้นตอนสุดท้ายขององค์การซักถามของเจ้าเมืองเสี่ยวเหมยได้พูดอย่างระมัดระวังกับเสี่ยวซานว่าไม่มีอะไรมากไปกว่าความสามารถในการดูดซับพลังงานบางส่วนที่สะสมโดยสารบรรพบุรุษในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับผู้อื่นในการปรับปรุงความแข็งแกร่งของพวกเขาแต่สำหรับเสี่ยวซานนี้ความหมายของอดีตหลอดแห่งอาณาจักรเทพราชาแห่งราชาแห่งเทพเจ้าคืออะไร สิ่งที่เขาหวังมากที่สุดในตอนนี้คือสามารถรักษาระดับการฝึกฝนของเขาให้คงที่ให้ได้มากที่สุดหลังจากที่เขามีการสะสมมากขึ้นเขาจะก้าวขึ้นสู่ระดับจักรพรรดิ หากเขารับบัพติศมาพลังงานของราชสำนักอย่างไม่เต็มใจก็จะทำให้เกิดปัญหาในร่างกายผลที่ย่ำแย่ที่สุดก็แค่ต้องเผชิญความหายนะของจักรพรรดิแต่เนิ่นๆแต่ตอนนี้เมื่อพิจารณาจากน้ำเสียงแห่งความเสียใจของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์เขาไม่ได้รับพรให้รับบัพติศมาในราชสำนัก และขั้นตอนสุดท้ายขององค์การซักถามของจักรพรรดิจริงๆแล้วคือการให้โอกาสผู้ซักถามในการทำความเข้าใจเสาหลักของจักรพรรดิในภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิในรูปแบบปิด มีมากกว่าสามร้อยเสาของจักรพรรดิพลังของเลือดมากกว่าสามร้อยชนิด พื้นที่ผ่าตัดเลือดจำนวนนี้มีโอกาสพูดถึงเรื่องอะไรทันทีที่เขาได้ยินข่าวสิ่งที่เสี่ยวซานคิดคือการดูดซับพลังเลือดให้ได้มากที่สุดที่เหมาะกับเขา ฝ่าบาทกระบวนการตรัสรู้ปิดลงอย่างสมบูรณ์แล้วหรือท่านช่วยข้าไม่ได้ ถังซานแซงทำเป็นยิ้มใช่นี่คือกฎของสำนักบรรพบุรุษจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ตอบ แต่ไม่มีออร่าบรรพบุรุษของต้นไม้บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิสวรรค์ เสี่ยวซานเริ่มท้อแท้เมื่อเขาเห็นจักรพรรดิทั้งหมดดูแปลกๆและจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์แสดงรอยยิ้มที่ทำอะไรไม่ถูก